โอเคเดี๋ยวเราเทลงมาเลยนะทุกคน ฟัง น่ากินจัดนะอาหารจานยักษ์ของ คนต่างด้าวอย่างผม ไม่นะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมเราจะมาทำเมนูยักษ์กับของยักษ์ยักษ์นะผมโอเควันนี้นะครับผมเราจะมาทำเมนูกุ้ง lobster ยักษ์ยำนะครับผมนั่นแหละซึ่งแบบเราจะทำหลายๆอย่างนะครับผมนี่ทุกคนอันนี้นะผมกุ้ง lobster นะครับผมเดี๋ยวเราแบบจะทำให้มันสุกนะผมเดี๋ยวกินแบบนี้นะครับผมคือ อยากกินแบบนี้ครับทุกคนคือต้องลองกินแล้วแหละ นะทุกคนอ่ะโอเคนี่นะครับผมกุ้ง lobster ยำก็อันนี้มีกุ้ง lobster 3 ตัวนะ นั่นแหละครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราแบบเผาพริกนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราแบบจะไปตำพริกแล้วก็ทำเมนูยำนะครับผม โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็จะขอแบบต้มหรือว่าอบนะครับผม อบอะไรนะผมกุ้ง lobster ให้แบบสุกๆก่อนนะครับผมสุกแบบดีๆก่อนนะครับผมคือช่วงนี้ของดกินของดิบๆสักนิดหนึ่งนะครับผมคือแบบก็ไม่อยากจะบอกครับทุกคนนะ คือโอเคเดี๋ยวเราแบบจะไปทำอย่างอื่นกันต่อนะครับผมไปเดี๋ยวเราแบบไปทำน้ำพริกยำครับผมไป ต่อด้วยมะนาว <laughs> ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ตำน้ำพริกเราตำพริกตำอะไรให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาผสมผสานกันครับผม มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบขอมาใส่ส่วนผสมนะครับผมของแบบน้ำพริกยำนะทุกคนนี่นะใส่แบบพอประมาณนะแต่แบบน้ำพริกยำต้องเยอะๆนะเพราะมันเป็นของยักษ์ เกลือ น้ำตาล โอเคทุกคนช่วงนี้ก็ช่วงโควิดขอใส่ขิงนิดหน่อยนะครับผม มาโอเคนะครับทุกคนนี่นะผมอย่างน้ำยำนะผมก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะผมนี่มะนาวครับผมมะนาวคือแบบเวลาเรายำอะไรควรจะมีมะนาวทุกครั้งนะผม อ่ะมะนาวก็รู้สึกว่าต้านโควิดด้วยนะไม่แน่ใจ โอเคเดี๋ยวเราขอบีบน้ำมะนาวให้เยอะๆนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราแบบมาคั่วให้เข้ากันครับผม โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมน้ำยำของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่นะ เดี๋ยวเราก็ผสมให้แบบมันเข้ากันครับผม มาโอเคทุกคนนี่กุ้ง lobster ยักษ์ของเรานะครับผมก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ตอนนี้เราไม่แน่ใจนะผมว่าแบบมันยังหลงเหลือพยาธิหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแบบมาไว้กัน ว้าว กุ้ง lobster ยักษ์ โอ้ my god โอ้ my god โอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะมาทอดต่อด้วยเฟรนช์ฟรายนะครับผมนี่คือแบบเมนูวันนี้นะครับผมเราต้องจัดให้สุดๆไปเลยนะครับผมอันนี้ไม่ต้องว่าผมนะไม่ใช่ไส้เดือนนะทุกคนนี่นะมันเป็น ไส้ปีนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราแบบมาทอดกันครับผม ทุกคนตอนนี้นะผมน้ำมันก็เดือดแล้วครับผมมาเดี๋ยวเราแบบมาทอดเฟรนช์ฟรายกันเลย ว้าว ว้าว โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เราทำหลายๆอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วผมมาอันนี้นะครับผมอันนี้ก็คือหน่อไม้นะครับผมนี่เดี๋ยวเราแบบขอมาใส่หน่อไม้ครับผม ใส่หน่อไม้ ใส่ผักครับทุกคน อันนี้มะละกอนะทุกคน นี่ หน่อไม้กับมะละกอก็รวมกันประมาณนี้ครับผม แล้วก็อันนี้นะทุกคนอันนี้คือเฟรนช์ฟรายครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอาหารของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมดี มาดูครับผมอาหารจานยักษ์ของเรานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแบบจะเอาใส่น้ำพริกจิ้มยำนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราแบบมาผสมกันเลยทุกคนนี่มาดูใกล้ๆผมโอเคเดี๋ยวเราเทลงมาเลยนะทุกคน ฟัง นี่นะทุกคน ลองเข้ามาดูใกล้ๆครับผม คือแบบมันโคตรน่ากินจัดน่ากินจัดนะอาหารจานยักษ์ของคนต่างด้าวอย่างผม ไม่ใช่นะไม่ใช่ต่างด้าวนะทุกคน นี่ลองดูนะครับผม สุดยอดครับผม มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอาหารของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมคือเราจะไม่กินก่อนครับผมเดี๋ยวผมแบบจะให้ลุงของผมกินก่อนนะครับผมลุงอาวุโสของผมนะซึ่งเขาก็คือลุงประวุฒินะครับผมที่แบบคอยแบบช่วยเราขุดใต้ดินช่วยเราแบบสร้างบ้านใต้ดินอะไรต่างๆครับผมนะคุณลุงประวุฒิก็ยังไม่เคยกินนะเดี๋ยวเราแบบจะลองให้แบบมากินคนแรกครั้งแรกก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวแบบผมก็จะลองกินนะโอเคนี่นะทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะมาดูลุงประวุฒิของเรากินกุ้ง lobster แล้วก็อาหารจานเด็ดของเรานะครับผม นี่ ว้าว นี่ คือแบบ พวกกุ้ง lobster นะทุกคนคือแบบเนื้อมันแบบส่วนมากนะมันจะอยู่ตรงหางมันนี่แหละนะครับผม นี่คุณลุงประวุฒิของเราคือบอกว่าไม่เคยกินนะ โคตรเจ๋งครับผม คือแบบลุงประวุฒิของเราคือแบบกินได้น่ากินมากนะทุกคน เออ <laughs> โอ้ดูแบบ ลุงประวุฒิแบบกินครั้งแรกแบบน่าอร่อยเลยนะ ลุงประวุฒิว่าฮะกุ้งอะไรแพงจังเลยก็อย่างอันนี้นะผมก็ตกประมาณตัวละ300นะทุกคนแต่คือแบบกินอร่อยอะครับผม
อร่อยใช่
ก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอะครับกินอร่อยอะครับ อาจจะไม่ใช่ของกินที่แบบกินประจำแต่แบบก็อร่อยอะครับ ลุงเขาแบบกินได้น่ากินมากๆครับทุกคน ดีใจมีความสุข มาโอเคนะครับทุกคนนี่ ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวตาผมบ้างแล้วนะครับผมนี่โอเคคือเดี๋ยวผมขอเปิดด้วยแบบเฟรนช์ฟรายนะครับผมนี่นะทุกคน โคตรอร่อยปากทุกคน นี่นะ อันนี้คือมะละกอดิบนะครับผม โคตรอร่อยจัดอะครับทุกคน อันนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือหน่อไม้ครับผม หนูจะกินด้วยเหรอ หนูจะกินด้วยเหรอ นี่โอเคทุกคน นี่แล้วครับผมสำหรับกุ้ง lobster ยำนะผมนี่คือส่วนเนื้อเยอะๆคือแบบตรงหางมันเลยนะกุ้ง lobster นี่นะครับผมทุกคนเฮ้ยเหมือนจะมีไข่ด้วยนะตัวนี้แต่ไม่รู้มีอะไรดำๆครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวเราแบบขอจิ้มกับพริกนะครับผม นี่ พริกเต็มๆเนื้อหางเลยนะ โอเคทุกคนขอกินเข้าปากเลยนะครับผม โคตรอร่อยจัดครับทุกคน เหมาะกันนะ หม้ออย่างมาล่ำเหลือนี่กะ อร่อยแต่ใจจอก นี่ อันนี้คือเนื้อแขนของมันนะทุกคนนี่จิ้มกับน้ำจิ้มตรงนี้เลยนะ ไม่นะ โคตรอิ่มจัดอะครับทุกคน ก็นี่แหละนะครับทุกคนโอเคก็คลิปต่อไปหรือคลิปหน้านะผมอยากให้เราแบบมากินอะไรยักษ์ๆหรือว่าอะไรไงนะครับผมก็นั่นแหละครับผมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะผม ก็อิ่มอร่อยกันแล้วครับผมวันนี้ เอาไปล้างดีกว่า